สวัสดีค่ะ พวกเรา
ยามิยามิค่ะ
ยามิยามิค่ะ เย่แล้วตอนนี้เราก็อยู่ใน เชกิรอบแรกของเราในชุดอามาเทราซึ
แล้วก็ในงาน Yami No Omikami นะคะ ซึ่งก็คืองานเปิดตัวซิงเกิลที่ 5 ของยามิยามินั่นเองค่ะ
เป็นครั้งแรกของหนูด้วย เป็นซิงเกิลแรกของ
ใช
ซิงเกิลเดบิวต์อย่างนี้
่
ใช่
ตื่นเต้นไหม
เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่
ตื่นเต้นแต่ว่าร้อนไปหน่อย
แต่ว่าก็เราก็เท่น่าดูนะวันนี้
ใช่ รับขนมจีบซาลาเปาไหมคะ
อะไรอะ
ก็วันนี้บรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะ ก็ไปชมกันเลยค่ะ
โลกที่ไม่มีดวงอาทิตย์ท้องฟ้าไร้แสงสว่างใด ไม่มีแรงความหวังยังมีชีวิตที่ช่อยช้า เธอที่เคยดูเปล่งประกายมันคลายแพ้ใจยังไม่หมดลง จะส่งบทเพลงเพลงนี้ตะโกนออกไปให้ถึงเธอ เพื่อเธอจะกลับมา
3 2 1
โลกที่ไม่มีดวงอา วันสุดพิเศษของพวกเรา เราอยู่กับงาน Yami no Omikami ก็ไม่ได้แปลว่าอะไรนะ ไปนอกจาก the greatest of goddess เทพีที่
ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก โอ้ อาเทสึแปลว่าเทพีแห่งดวงอาทิตย์นะคะ ซึ่งตามตำนานเนี่ยเล่าไปเดี๋ยวจะตลก แต่ว่าเล่าก่อนดีกว่า เทพีแห่งดวงอาทิตย์
กาลครั้งหนึ่ง
อากาลครั้งหนึ่ง เทพีแห่งดวงอาทิตย์และเทพใครทำแสดงได้นะ แบบเทพีแห่งดวงอาทิตย์สิ เทพีแห่งดวงอาทิตย์เทพลมเป็นพี่น้องกันวันหนึ่งเขาทะเลาะกันค่ะทะเลาะ กัน เทพีดวงอาทิตย์งอน
งอน
กลับเข้าถ้ำหนีเข้าไปอยู่หลบๆอยู่ในถ้ำแล้วทีนี้มันก็เกิดความเดือดร้อนวุ่นวายกับทั้งโลกเลย
เพราะว่าโลกเนี่ย
ประชาชน โลกมันมืดขาดแสงสว่างไม่มีไฟฟ้าใช้มองไม่เห็นส่องกบ
ขาดแสงสว่าง
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
ก็เลยเขามาทำกับขอเข้ามาบวงสรวงหน้าถ้ำกันแบบรำอะไรอย่างนี้ แต่ว่า ยังไม่เกิดผล รำสินางรำนางรำ เออรำไม่เกิดผลคือยังไงก็ไม่เกิดผล มันเป็นตำนานจริงๆแต่ว่ามันจะตลกไปพวกเรายามิก็เลยเอามาตีความใหม่
ออกมาเป็น
ออกมาเป็นช่วยไหม ว่าเทพีพระอาทิตย์ใหญ่คือ เหมือนกับ
พวกเรา
ตัวแทนพวกเราที่มี
แสงสว่าง
ลึกอยู่ในใจ จริงๆแล้วคือทุกคนมีความมืดมนมีความ happy มีทุกอารมณ์
ใช่
แต่เราจะทำยังไงให้เราแบบว่ากลับมาเป็นตัวเองได้เร็วที่สุดอะเราต้องเอาแสงสว่างนั้นอะกลับคืนมา
ก็เลยมาเป็นบทเพลง
อามา
เท
ปรบมือเลยค่ะ
เข้าใจเรื่องเข้าใจเรื่อง
ประมาณนี้
ฉันหวังและภาวนาและอาจจะเป็นเสียงส่วนหนึ่งในใจ เวลา ที่ฝัน ฉันร้องทำนองบทเพลงที่มันในชีวิตเหลือคนสักคน แต่เพียง ที่เธอได้คืนใจ ไม่พอแต่หมดฟังกับชีวิตฉัน ไม่ใช่เรา ไม่รักกันที่เขาได้บอกมาไม่ว่าดีร้ายยังไงก็จะเชื่อฟังคำพูดใดที่มันขอว่ากันฉันไม่ขอน้ำตาเพียงแต่กดแรงที่จะได้ใจ ที่กว่า ที่มัน ด้วยตัวฉันเอง มาตัดสินกัน ใจ สิ่งนั้น ไม่ยอมให้มาทำลายความเชื่อที่มี ให้เกิดตัวฉันแล้วปล่อยฉันที่สั่นทำลาย
เย้ก็แสดงจบลงไปแล้วเนาะ
เย้ ใช่ พวกเราเพิ่งลงมาจากเวทีหมาดๆเลยนะคะ ก็แบบเป็นอะไรที่สุดยอดเดือดมันแล้วก็ทุกคนก็เชียร์กันอย่างเต็มที่ แล้วพวกเราก็แสดงอย่างเต็มที่มากๆเลยค่ะ เป็นอะไรที่สนุกสุดๆ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ
ใช่
ต้องงานนี้
หาได้ที่นี่
ต้องงานนี้ที่เดียวไง
ใช่
ใช่
แล้วก็วันนี้เนี่ยเรามีชุดประจำซิงเกิลที่ 5 ของเราด้วยเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยอ่ะหมุนหนึ่งทีหมุนหนึ่งที
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ก็จะมีความกุยกรายเป็นเทพีแห่งแสงสว่าง
อ่า ชงเชงชงเชง
ประมาณนี้นะคะ แล้วก็บรรยากาศต่อไปจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเล
ปิ้ว
ย
การที่เธอได้มีรอยยิ้ม ฉันแสนงดงามและฉันจับใจ จนทำให้พายุร้ายจะต้องละลายและเลือนหาย ต่อไปนี้ฉันยกให้เธอ เธอนั้นคืออามาเทระสึ เริ่มต้นวันพรุ่งนี้ด้วยแสงส่องหัวใจ แสงสว่างได้กลับคืนมา
เย้
ก็นี่นะคะก็คือบรรยากาศของงาน Yami No
โอมิกามิ
Omikami เป็นไงบ้างสนุกไหมคะ
ถือว่าวันนี้พวกเ
เราทำกันเต็มที่มาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็แบบเป็นงานและบรรยากาศที่สนุกสุด
พวกเราเฝ้ารอกันมานาน ก็เลย
ซ้อมกันอย่างเต็มที่
ถูกต้อง
ก็ตามที่ทุกคนได้เห็นกันไปในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ก็เป็นวันที่สนุกมากแล้วก็เป็นวันที่พวกหนูจะจดจำไปอีกนานเลยค่ะ ขอบคุณที่มาสร้างความทรงจำดีๆด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่อง Catsolute นะคะ เพื่อติดตามคลิป MV ใดๆ แบบคอนเทนต์ใดๆนะคะ ได้ที่ข้างล่างนี้เลย กริ๊ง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 
แล้วพวกเราจะมีคอนเทนต์ดีๆ ในอนาคตอีกแน่นอน แล้วไปเจอกันนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย